สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับวันนี้อยู่ที่หมู่บ้านศุภาลัยพีมาวิลล่าพุทธมณฑลสาย3หลังนี้อีกแล้วโอ้โห ถ่ายไปแล้ว3คลิปนะครับต้องบอกว่าหลังนี้ทำทั้งหมด4คลิปคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับคลิปที่1หลังคาโรงจอดรถห้องเก็บของนะครับแล้วก็มีพื้นโรงจอดรถด้วยนะครับเป็นกระเบื้องคอนกรีตพิมพ์ลายใครยังไม่ดูอย่าลืมติดตามนะครับย้อนกลับไปดูได้เลยคลิปที่2เป็น terrace minimal หน้าบ้านนะครับแล้วก็คลิปที่3เป็นห้องครัว ที่เราแยกส่วนจากตัวบ้านสร้างออกมาเป็นหลังเลยนะครับ คลิปนี้และคลิปนี้ <laughs> เป็นคลิปสุดท้ายเป็นบ้าน แยกออกมาเหมือนกัน1ชั้นนะครับฐานรากไมโครไพล์นะครับเป็นห้องอเนกประสงค์มีห้องน้ำในตัวเป็นยังไงอย่าลืมติดตามนะครับตามมาเลย <laughs> อ่ะหลังคาโรงรถโหเริ่มมืดแล้วไฟเริ่มหมดละแสงอาทิตย์เริ่มหมดหลังคาโรงรถคลิปที่1อย่าลืมติดตามนะครับแล้วก็คลิปนี้ เป็น ส่วนที่ต่อเติมนะจะสังเกตนะไม่ใช่เป็นส่วนเดียวกับตัวบ้านนะอันนี้เราต่อเติมออกมานะสังเกตนะว่ามีความคล้ายนะครับกับตัวบ้านเลยนะครับอันนี้เราต่อเติมให้เหมือนแล้วก็ไม่ให้มันแปลกออกไปนะครับอันนี้เนียนกับตัวบ้านเลยสวยงามนะครับคลิปที่2อันนี้เนาะ ห้องนี้ห้องอเนกประสงค์นะเราก็ทำ นี่เลยห้องอเนกประสงค์เราก็ทำสวยงามมีหน้าต่างเปิดไฟด้วย อันนี้ก็ เป็นอีกห้องหนึ่งนะครับเป็นอีกห้องหนึ่งเลยเป็นห้องครัวแล้วก็ห้องซักล้างเนาะเคยถ่ายไปแล้วนะครับในคลิปที่3นะ ต้องบอกว่าห้องครัวเนี่ยโทนขาวหมดเลยมีตัดดำด้วยท็อปหินอย่างเดียวคุณดูสวยจริง ขาวสวยสะอาดสะอ้าน ว้าวห้องซักล้างห้องซักรีดนะครับแล้วก็ซ้ายมือนี่เป็นตู้อบมีไมโครเวฟด้วยโอ้โหสวยจริง คลิปที่ผ่านมาถ่ายไปแล้วนะอย่าลืมติดตามนะครับคลิปนี้อธิบายละเอียดจริงๆเนาะอ่ะ และตรงนี้เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งอย่างที่ผมบอกผมทำมา2หลังชั้นเดียวอีกหลังหนึ่งคือตรงนี้เป็นห้องอเนกประสงค์มีห้องน้ำในตัวนะครับเนาะอ่ะ สองหลังนี้แยกกันนะครับเดี๋ยวตรงกลางก็จะกั้นด้วยการปลูกต้นไม้นะครับสวยงามนะครับตรงนี้ปูหญ้าก็สวยนะครับ เนาะ อ่ะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยเป็นบานเฟียมเป็นหน้าต่างบานเฟียมมีมุ้งลวดด้วยนะตรงนี้สามารถเปิดได้นะครับแล้วก็มีมุ้งลวดด้วยนะครับข้างบนเราติด บัวให้นะครับกันฝนตกย้อนเข้าไป เนาะอันนี้ก็เหมือนกันบานเฟียม3ชุดเลยนะครับแล้วก็ตีบัวรอบเลยตีบัวกรอบรอบเป็นสี่เหลี่ยมนะครับจริงๆเจ้าของบ้านเขาเอาแบบมานะครับจากในอินเทอร์เน็ตก็คือเป็นบ้านชั้นเดียวนี่แหละนะครับแต่เรา apply ให้เป็นห้องอเนกประสงค์จริงๆห้องนี้สามารถทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุได้เลยนะครับแยกอยู่เลย ลองถ่ายจากมุมนี้ดูนะครับถ่ายจากมุมนี้ดูนี่เห็นไหมสวยงามนะครับสวยงามเลย นะครับซึ่งห้องตรงนี้เนี่ยนะครับหรือบ้านหลังนี้เนี่ยชั้นเดียวเนี่ยนะครับสามารถใช้งานได้หลายอย่างเลยนะครับเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวผมไปอธิบายข้างในเนาะแต่ก่อนอื่นคุณดูก่อนนี่มีการตีคิ้วบัวนี่เป็นตัว L นะครับฝั่งนู้นไม่ได้ตีแล้วเราตีเป็นตัว L เป็นดีไซน์นะครับติดไฟ2ดวง และตรงนี้ก็ยังเป็น บัวรอบนะครับเนาะ ที่สำคัญผมอธิบายไปคลิปเมื่อสักครู่เนี่ยตรงนี้เป็นช่องลมผมบอกให้เลยว่าการต่อเติมเนี่ยเราไม่ได้ต่อเติมติดกับตัวบ้าน นะครับเราต่อเติมแยกส่วนออกมาจากตัวบ้านนะครับแล้วก็ผมดีไซน์ให้เกิดมีช่องมีมิตินะครับ แล้วก็สามารถทำให้ลมเนี่ยมันผ่านได้แบบอย่างดีอ่ะคุณดูนะลมแรงมากเลยผมจะเอาไมค์ไปจ่อ เนี่ยลมมาเป็นช่วงๆ นะครับ ต้องบอกว่า นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้ยึดเกาะกับตัวบ้านใช่ไหมพอเราตอกเสาเข็มตรงนี้มันก็จะทรุดตัวด้วยตัวของมันเองนะครับสำหรับ หลายๆหลังนะครับที่มีความจำเป็นที่ต้องยึดกับตัวบ้านเนื่องจากพื้นที่หลังบ้านเนี่ย โครงการเขาให้มาน้อยอะเนาะนะครับเวลายึดต่อเนี่ยมันก็อาจจะเกิดรอยร้าวได้นะครับแต่รอยร้าวไม่น่ากลัวอย่างที่คิดอย่างที่ผมเคยบอกไปเมื่อคลิปก่อนๆนะครับสามารถแก้ไขด้วยการเติมซิลิโคนนะครับจบเลยนะครับรอยร้าวก็จะหายไปมันไม่ถล่มมาแน่นอนมันไม่พังลงมาแน่นอนนะครับมันเกิดการแคลกตัวกันนะครับซึ่งเสาเข็ม2อันเนี้ยก็ไม่เหมือนกันผมพูดประมาณนี้แล้วกันเนาะ ตรงนี้สังเกตหลังคาไหมหลังคาเนี่ยจะเป็นหลังคาเชิงชายของตัวบ้านตรงนี้เลยแล้วก็หลังคาในส่วนที่เราต่อเติมเห็นไหมฮะ นะครับจะครอบกันอยู่นะครับเวลาฝนตกก็ตรงเนี้ยฝนจะไม่ค่อยลงเท่าไหร่ตรงทางเดินนะครับเนื่องจากหลังคาครอบอยู่ประมาณนี้นะครับเวลาฝนหลังคาบ้านก็จะลงหลังคานี้หลังน้ำมันก็จะไม่ย้อนอย่างนี้หรอกน้ำก็จะลงไปทางนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะแยกส่วนกันนะครับ บ้านสไตล์โมเดิร์นชั้นเดียวจริงๆอ่ะไปสร้างขายได้เลยนะเนี่ยเอาแบบนี้ไปนี่ได้เลยนะครับหรือคุณจะเอาไปสร้างอยู่ก็ได้เนาะ เข้ามาในห้องนะครับตามเข้ามาเลยก้าวเท้าเข้ามา เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมขอปิดประตูห้องน้ำก่อน นะครับห้องนี้อย่างที่ผมบอกว่าเป็นห้องอเนกประสงค์จะเป็นห้องนอนผู้สูงอายุก็ได้จะเป็นห้องนั่งเล่นห้องเรียนนะครับหลังนี้เจ้าของบ้านเขาทำเป็นห้องเรียนพิเศษนะครับเดี๋ยวก็จะให้ built-in มาทำโต๊ะนั่งเรียนตรงนี้นะครับแล้วก็ มีห้องน้ำในตัวแต่จริงๆเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปนานๆเนี่ยตรงนี้สามารถ apply เป็นห้องนอนได้เลยนะเพราะมีห้องน้ำด้วยตรงนี้วางตู้เสื้อผ้าได้อะไรได้เตียงนอนอย่างนี้ได้นะครับเป็นห้องนอนผู้สูงอายุได้เลยถามว่าทำไมเป็นห้องนอนผู้สูงอายุเนื่องจาก อยู่ด้านล่างไม่ต้องเดินขึ้นไปข้างบนพอเราอายุมากเราก็เดินขึ้นบันไดไม่ไหวถูกไหมฮะเราก็อยู่ประมาณตรงนี้นะครับจะได้สบายเนาะ การตกแต่งดีไซน์นะครับ เริ่มตั้งแต่งานฐานรากเลยนะครับลงเป็นเสาเข็มไมโครไพล์แล้วนะครับทำคานทำ footing ทำคานเหล็กพื้นเทพื้น แล้วก็หล่อด้วยเสาปูนหลังนี้ไม่ใช่เสาเหล็กกล่องนะใช้เป็นเสาปูนนะครับดูตรงนี้ได้เลยนี่ อันนี้คือเสาปูนคอนกรีตที่เราเทด้วยแบบนะครับที่เราเทด้วยแบบนะครับ เป็นเสาปูน เสาปูนเราตั้งหมด6ต้นเพราะเราตอกเสาเข็มไปครบลาย6ต้น ก็ตั้งขึ้นมาตามเสาเข็มเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเสาปูนเข้ามุมเหมือนกันเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็มีเสาปูนนี่ต้นหนึ่งจะตรงกันเห็นไหมนี่เลย นะครับ เราหล่อด้วยเสาปูนสร้างเหมือนมันเป็นบ้านชั้นเดียวเป็นหลังขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ด้วยการตกแต่งต่อเติมเนี่ยเราใช้เป็นอิฐมวลเบานะครับ เราฉาบผิวเรียบนะครับ แล้วก็มีการมุงด้วยแผ่นหลังคาเมทัลชีทแต่เราใช้เมทัลชีทแบบเป็นโฟม PU นะ โฟม PU คืออะไรนะครับ สมัยใหม่เนี่ยเขาใช้แบบ เป็นโพลียูรีเทนนะครับ ฉีดโฟมเข้าไปให้มันเกิดความหนา นะครับ จะกันความร้อนได้ดี แล้วก็เวลาฝนตกเนี่ยเสียงก็จะไม่ค่อยดังนะครับ แล้วก็ทำด้วยฝ้าฉาบเรียบนะครับเนี่ยฝ้าฉาบเรียบเหมือนบ้านเป็นหลังเลยเป็นฝ้าฉาบเรียบสวยงาม เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฉาบทาสีนะครับ ผนังเราฉาบด้วยผิวบางนะ สังเกตนะนี่เรียบเลยนะครับนี่ตรงนี้เรียบเลย สวยงามนะครับ โอเค ทีนี้มุมนี้เนี่ยเราก็มีปลั๊กไฟเผื่อไว้ให้ปลั๊กไฟในทุกจุดเลยนะครับปลั๊กไฟตรงนี้เนี่ยเราทำไว้ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ประโยชน์นะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าทำเป็นโต๊ะเรียนเนาะก็เสียบได้เสียบคอมเสียบอะไรได้ตามอัธยาศัยนะครับ มุมนี้ก็อีกมุมหนึ่งนะครับ เป็นมุมชิลๆนะครับ มีหน้าต่างด้วย แล้วก็ใส่เป็นมุ้งลวดเนาะเปิดมุ้งลวดแล้วเปิดหน้าต่างออกไปได้ผลักออกไปได้นี่ ผลักออกไปก็จะเป็นเกล็ดลมมันจะเข้ามาพอดีเลย สวยงามนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ปึ๊บล็อกนี่ มุ้งลวดเป็นแม่เหล็กนะติดสวยงาม เนาะ ไฮไลท์ของหลังห้องนี้เนี่ยจริงๆอ่ะ ก็เหมือนห้องปกติทั่วๆไป แต่เขายังไม่ได้ built-in นะครับ ถ้า built-in มันมาแล้วมันจะสวยนะครับ แต่ไฮไลท์คือห้องน้ำ ห้องน้ำนะครับทำธรณีก้าวเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์ จากทางโฮมโปรนะครับ ทั้งตู้ทั้งอ่างล้างหน้าเลยนะครับ ก็ทำให้มันเข้าที่ให้มันเหมือนกันนะครับ สวยงามนะครับแม้กระทั่งสุขภัณฑ์เนาะ นี่นะครับ ใหม่ๆเลยเราเพิ่งติดตั้งนะครับ สายฉีดชำระอะไรพวกนี้นะครับ มีหมดเนาะต้องบอกว่าการทำห้องน้ำเนี่ยไม่ได้ทำง่ายๆนะครับ ชักโครกเนี่ยตรงเนี้ยเราจะต้องอะไร ทำ ท่อเนี่ยขนาด4นิ้วเนี่ยวิ่งไปที่ถังเกิดนะครับ หรือถังแซดนะครับ เพราะว่าอุจจาระเนี่ยจะต้องไปบำบัดก่อนที่จะปล่อยออกไป เราจะปล่อยอุจจาระไปที่บ่อพักได้ไหมหรือปล่อยไปที่ท่อหินก็ไม่ได้นะครับกลิ่นก็จะโชยออกมาเหม็นทั้งบ้านแน่นอนนะครับ อันนี้ต้องไปลงบ่อบำบัดก่อนนะครับ ก็เราวิ่งท่อไปยาวเลยไปถึงบ่อบำบัดนะครับ หรือบางหลังถ้าบ่อบำบัดมันอยู่ไกลจริงนะครับ แนะนำให้ขุดทำบ่อบำบัดใหม่นะครับ จะดีกว่าเนาะอันนี้คือการทำห้องน้ำนะครับ ก็ประมาณนี้มีฝักบัว มีหน้าต่างระบายอากาศด้วย นะครับไปติดแม่เหล็กเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เปิดหน้าต่างได้ด้วยหักออกไป อุ้ยชอบนี่อากาศระบาย ผมปิดก่อนเดี๋ยวผมลืมปิดอ่ะประมาณนี้นะครับปึ๊บโอเค ประมาณนี้เนาะห้องน้ำสวยงามปูกระเบื้องผนังแบบเป็น two-tone อันนี้เล่นลายเล่นลายใช่ไหมตรงนี้ก็เป็นสีครีมนะครับ เข้ากัน match กันเลยเนาะ ประมาณนี้เนาะ นะครับ มีประตูนะครับ จริงๆอ c เซสซอรี่ในห้องน้ำอย่างเช่นราวแขวนผ้าหรือตะแกรงวางสบู่หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถซื้อมาติดได้นะครับ ประตูก็เป็น UPVC นะครับอันนี้เจ้าของบ้านเลือกสีเองนะครับอยากได้สีนี้เนาะเลือกสีได้นะครับ แล้วแต่ความชอบแม้กระทั่งกระเบื้องพื้นก็เลือกได้เลยนะครับกล่องไม่เกิน200 บาทนะครับใน สัญญาที่เราตกลงกัน ถ้าเกินก็ออกส่วนต่างเพิ่มได้นะครับ เลือกลายที่คุณชอบได้เลยเนาะ ขออนุญาตไปข้างนอกดีกว่า ตอนนี้หายใจไม่ออกร้อน นะครับ อ๋อดีหน่อยครับ ลมมา ขออนุญาตนะครับ ยืนตรงช่องลม โอ้ ชื่นใจ ชื่นใจหน่อย ผมเอาไม้รับลมเลย ชื่นใจหน่อย นะครับ ต้องบอกว่าช่องลมตรงนี้ลมดีจริงๆ สังเกตนะบ้านอื่นนี่แทบไม่มีลมเลยนะ แต่ตรงนี้เป็นช่องลมลมมาอย่างเดียวเลยนะครับ อันนี้เป็นไอเดียที่ดีจริงๆนะครับ ก็ห้องนี้หรือจะเป็นห้องนู้นเนี่ยนะครับเขาจะติดแอร์นะครับ เดี๋ยวก็ไม่ร้อนนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีแอร์นะครับ คนที่มารีวิวก็เลยเหนื่อยนิดนึงเนาะสังเกตนะไฟติดแล้วนี่ผมตั้งใจนะ ที่ให้แสงพระอาทิตย์เนี่ยมันหมดไป ไฟเนี่ยติดเองผมไม่ได้เปิดนะครับ ผมใส่ dimmer เวลาพระอาทิตย์เนี่ย ไม่มีแสงหรือแสงมาลดลงนะครับ แสงจากธรรมชาติลดลง ไฟพวกนี้จะติดเอง เพราะผมใส่ dimmer นี่ ตรงนี้ก็ติดเอง นี่ใส่ไปสองสีเลยติดเอง สวยงาม นะ โอเคเนาะ ตรงนี้ก็เป็น dimmer นะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะครับว่าติดยังไงนะครับ หรืออยากจะใช้ dimmer ก็แจ้งกับทาง Project Planner ได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากต่อเติมนะครับ ตอนนี้ เราก็มีคิวยาวจริงๆนะครับ ยาวไป มากๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็ถ้าคลิปนี้ออกอากาศก็คิวต่อเติมน่าจะเป็นประมาณเดือนสิงหาแล้วนะครับยังไงก็รีบกันหน่อยเนาะนะครับ ถ้าสนใจจริงก็อยากให้ add ไลน์นะครับ สอบถามกันไว้แต่เนิ่นๆ ยังไม่ทำไม่เป็นไรถามเข้ามาก่อนนะครับ แล้วทำแล้วค่อยจัดการโอนเงินนะครับ ถ้าอยากให้ไปสำรวจหน้างานจะมีค่าใช้จ่าย 2,000 บาท เป็นค่าสำรวจหน้างานนะครับ 2,000 นี้สามารถนำไปหักกับค่าต่อเติมได้ ถ้าลูกค้าตกลงต่อเติม แต่ถ้าลูกค้าไม่ได้ตกลงต่อเติม 2,000 นี้ก็จะเป็นค่าเสียเวลาของทางบริษัทที่เข้าไปวัดหน้างานนะครับ หรือถ้าลูกค้าไม่อยากเสีย 2,000 อยากให้ประเมินราคาผ่านทางไลน์ลูกค้าสามารถวัดขนาดกว้างคูณยาวมาก่อนได้เลยนะครับ เรามีวิดีโอสอนวัดขนาดกว้างคูณยาว สอนวัดขนาดพื้นที่ แล้วก็เขียนใส่กระดาษง่ายๆก็ได้แล้วถ่ายรูปส่งผ่านทางไลน์ได้เลย จะมีพนักงานประเมินราคาให้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เนาะ add ไลน์ ID ไลน์จะแปะอยู่ในหน้า YouTube กับในหน้า Facebook ทุกช่องทางนะครับ หรือโทรเบอร์โทรศัพท์ที่แปะอยู่ในหน้า Facebook กับ YouTube ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมกด subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ ขอตัวไปกันก่อนขอบคุณมากๆเลยที่รับชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ